มางาน midterm นะฮะได้
ครับผม
เจอแฟนๆด้วยแล้วเดี๋ยวดู EP
อ่า
4 ไปพร้อมกันเป็นไงบ้างฮะ
เอาจริงรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกแอบกดดันเล็กๆว่าแบบเฮ้ยวันนี้เขาจะได้เห็นซีนอะไรของเราบ้างเขาจะประทับใจไหมหรือว่าจะด่าเรากลางโรงหรือเปล่าวันนี้
ปกติด่าได้แต่ใน X วันนี้ด่ากับตัวได้เลย
ใช่ บางทีอาจจะเดินไปหาเราได้เลย
เดี๋ยวรบกวนทีมงานเก็บอาวุธ การแสดงหน่อยนะฮะ
ไม่มีเขามีการตรวจอยู่แล้ว
พอเหรอ
ครับผมครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าวันนี้เป็นการได้ดูในโรงแบบจอใหญ่พร้อมกันทุกคนคือเยอะมากๆนะแล้วเป็นEP ที่ค่อนข้างจะเป็นไคลแม็กซ์
ว้าวนะฮะเราก็จะได้เรียกว่าเห็น
ครับผม
ขนตา ของพี่บูมชัดเจนมาก
ไม่
ผมจะรอดูขนตา
เรื่องนี้ปัดลงครับเรื่องนี้ปัดลง
อ๋อ โอเค
พี่โจ
ขนตาเป็นหน้าม้าเลยเหรอฮะจุ
ทำเป็นหน้าม้าเป็นหน้าม้า
อ่ะพี่อู๋ล่ะเป็นไงบ้างงานวันนี้มาเจอแฟนครับงาน midterm ของเรา
หลุดไปแล้ว จริงๆอ่ะตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าไม่ได้เจอแฟนๆเยอะขนาดนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วเหมือนกัน แล้วก็จริงๆ
ใช่ครับ
EP 14 เนี่ยจะบอกเลยว่าชีเสิร์ฟชีโซแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจดูนะครับผมซีนของเกล้ากับวาลินนะครับ แล้วก็ซีนของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
แล้วก็สิน
บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผม
โอเคนะฮะ